สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจสสิก้าแม่ชีนะครับ Ranger ตัวปกติซึ่งดูทรงเบื้องต้นนะ ดูแล้วเฮ้ยน่าจะพอใช้งานได้ครับ ด้วยตัวละครเจสสิก้านะ ตัวเกมก็ค่อนข้างจะทำให้มันออกมาแล้วแบบเฮ้ยส่วนใหญ่มีแต่ตัวที่ใช้งานได้ดี หรือแบบเป็นตัวเก่งๆไปเลยครับ ซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกันนะ คือ skill เฮ้ยใช้ได้นี่ว่าเดี๋ยวจับมาทดสอบกันดีกว่านะว่ามันจะดีพอไหมที่จะลงทุนปั้นขึ้นมาใช้งานนะเพราะว่าน้องๆบางคนเนี่ยกบอาจจะมีแค่ชุดเดียวนะครับ ซึ่งธันวาก็ collabo นะอ่านะครับก็อาจจะไปเน้นตอนนั้นก็ได้ หรืออาจจะมีกบเยอะแล้วเราขาดธาตุไฟอ่านี่เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าเจสสิก้าแม่ชีจะนำมาใช้งานจริงแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะตู้กัชชาเพิ่ม rate นะ Ranger Gear Pack นะครับอ่า ruby นะ เติมตุนเอาไว้ก่อนแนะนำเลยนะครับ ซึ่งผมแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับ ไอ ดี ผูกอะไรเติมได้หมดนะครับ ทั้ง ไลน์ Facebook Google Apple ครับ เติมถูกเกม LINE Rangers มี iOS นะ ตามร้านลุงเอาไว้มีโควต้า Android จะได้ไปจัดด้วย Android นะครับ แต่ iOS ยังถูกที่สุดนะครับ แล้วก็บริการพิเศษจากร้านลุงนะ เมื่อเติมนะครับ ruby แพ็ค ruby คูณสองแพ็คต่างๆจากร้านลุงครับฝากลุงเปิดกาชาได้เลยนะหรือเก็บ ruby เอาไว้ให้ที่ iOS อ่ะพร้อมใช้เมื่อไหร่ก็รีบไปจัดได้เลยครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับ ลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับ ทักแชทแล้วเงียบ add ไลน์ถึงช่องทางครับที่ แอส ไอ ลุงเก้าแปดแปดนะครับ อ่ะมาดูกันครับเป็นว่องไว ไฟนะครับมีพลังโจมตีไกล hyper max นะอยู่ที่ล้านห้าก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ พลังชีวิตห้าล้านแปดนะครับตำแหน่งยืนครับคือเดี๋ยวนี้เนี่ยตัวว่องไวพวกตัวทำ damage เนี่ยเกมมักจะทำตำแหน่งนะตำแหน่งยืนประมาณนี้หมดเลย คือยืนในกลุ่มข้างหน้านะแล้วก็ให้วิ่งไวแล้วก็ความเร็วในการโจมตีสูงนะครับก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะถ้าตัวไหนที่แบบไม่ได้มีค่าแฝงพิเศษนะครับก็อาจจะตายได้ง่ายๆนะครับหรือไม่ก็อาจจะไปพึ่งแบบเสมอธาตุอ่ะยิงพอรับได้หรือแบบเราชนะธาตุเขานะก็จะยืนได้นานหน่อยนะครับอ่ะซึ่งแร่ธาตุก็ใช้น้อยด้วยนะครับอ่ะถือว่าดีนะ skill หนึ่งครับ buff หน้าป้อมอ่ะน่าจะ buff หน้าป้อมนะก็ buff วิ่งอ่าไปเล่นในด่านวิ่งได้อ่ะใครทำคลิปเมื่อวานให้ดูไปแล้วนะด่านวิ่งนะใครอยากจะวิ่งครับตัวนี้ก็เอามา buff คะแนนวิ่งได้ด้วยครับแล้วก็มี buff วิ่งไวด้วยนะอ่าแล้วก็เพิ่มการต้าน skill นะครับ skill กว้างสามร้อยสามสิบจุด cooldown skill สิบสองวินะครับส่วน skill หลักครับเป็น damage ทะลุนะครับแล้วก็กระเด็นด้วย skill กว้างสามร้อยห้าสิบจุดอัตราข้ามไหมไม่รู้เดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดูนะ cooldown skill เจ็ดวิคือแบบว่ากลายเป็นตัวรองที่แบบเฮ้ยทำออกมาค่อนข้างน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะส่วนความสามารถ hyper นะครับก็จากกระเด็นอ่ากระเด็นหนึ่งจังหวะนะไม่ใช่กระเด็นไม่ใช่ผลักไปยาวหลังนะก็คือกระเด็นปกตินั่นเองนะครับกับสายพลังอ่านะครับความสามารถอันนี้นะครับมันสุ่มติดห้าสิบเปอร์นะครับก็จะไปสกัดดาวรุ่งสายพลังได้อยู่เหมือนกันนะอ่ะส่วนถ้าเกิดทำเก้าดาวผมคงจะไม่ได้ทำนะเพราะว่าความสามารถมันไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมหรืออาจจะดักได้ลาดก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ อ่ะผมเอาเกียร์รอบที่แล้วนะ นี่นะครับก็ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เออ อ่ะเดี๋ยวผมจะ หา option แล้วกันอ่ะได้อะไรดีก็นั้นครับอ่ะส่วนเรื่องของการเลือก option นะคือน้องๆจะถามมาเยอะมากครับผมจะให้เลือกพวกค่ามาตรฐานทั้งนั้นเลยนะครับอาจจะเป็นปล่อยตัวไวพลังชีวิตนะเพิ่มพลังโจมตีนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ Ranger ตัวนั้นไปในทิศทางไหนอ่านะก็เลือกไปประมาณนั้นอันนี้ผมเอาเป็น อ่าปล่อยตัวไวแล้วกันอ่าได้ออกมาโกงๆครับอ่ะช่องกลางนะครับผมเล่นอัปเกรดธาตุเลยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแรงมากพอไหมศักยภาพยังไม่ได้ตีบวกนะ อ่าเดี๋ยวลองมาดูกันครับก็บอสก็น่าจะ ยังไม่หมดหลอดนะเพราะว่าค่าพลังเดิมมันดูยังไม่ได้สูงมากนักนะครับแล้วก็ damage ในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดหวังพึ่ง damage skill แบบหนักๆจริงๆเนี่ย อ่ามันจะเป็นสายว่องอ่าเป็นสายไหวพริบซะเยอะแล้วนะเดี๋ยวนี้เนี่ยตัว damage ที่แบบเฮ้ยหวังผลจริงจังเนี่ยเป็นพวกอ่าไหวพริบซะเยอะเลยนะครับว่องไวก็ได้นะไม่ใช่ว่าไม่ได้นะนี่ buff หน้าป้อมจริงด้วยแล้วก็ buff ไวโอ้โหแล้วก็วิ่งไว อ่าผมนี่โอ้โห damage ก็ไว มันไวหมดเลย อ่าเดี๋ยวขอดูทีนึงนะ โอ้นี่คือไวนะเจสสิก้าคือปกตินะ Ranger ตัวมันค่อนข้างจะเป็นแนวว่องไวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าไล่เวททำมาไวแบบนี้เฮ้ยเรียกได้ว่าใช้งานได้อยู่นะ อ่า damage อาจจะไม่ได้หนักโฮกมากมายครับอันนี้คือ damage หนึ่งจุดนะครับแล้วก็อ่าอัปเกรดธาตุนะครับ ซึ่งถ้าชนะธาตุผมว่าก็น่าจะโอเคอยู่ อ่าเดี๋ยวลองดูว่ามีการโครงการข้ามไหมคือข้อดีของมันเนี่ย cooldown skill เจ็ดวิถือว่าเกมให้มาต่ำนะแล้วก็ให้มาทะลุแค่นี้โอเคแล้วนะครับแล้วก็ป่วนกระเด็นอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะมีความลึกไหมอันนี้ buff นับป้อมไวมากครับ เนี่ย buff อีกครั้งครับ อ่าได้ออก skill แป๊กแล้วนะ แป๊กแล้วนะครับถ้าไม่ใช้อัตราการออก skill นะครับ อ่าเดี๋ยวดูว่าจะมีการโครงการข้ามลึกๆบ้างไหมครับ เอ่อก็ได้อยู่นะผมว่าข้ามนิดนึงข้ามอยู่นิดนึงเพราะว่าดูตำแหน่งเมื่อกี้นะมันประมาณสักสี่ร้อยจุดเห็นจะได้อยู่เหมือนกันนะ เออเฮ้ยเอ้ยผมว่าดูข้ามนิดๆครับแต่ว่าไม่ใช่ข้ามหลักนะไม่ใช่ข้ามหลักเพราะว่า Ranger ตัวรองเนี่ยเกมไม่ค่อยทำให้เป็นข้ามหลักข้ามหลักคือหมายความว่ามันจะข้ามข้างหลังเป็นหลักเลยนะอันนี้คือเรียกได้ว่ามันเหมือนข้ามไปนิดๆนะครับเฮ้ยเรียกได้ว่าก็พอจะได้อยู่เหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวลองเอาไปตี raid ดูก่อนนะเดี๋ยวลองตี raid ดูก่อนนะเพราะว่าอ่าบางคนอาจจะไม่มี damage ไฟเพราะว่า damage ไฟในเกมน่ะยุคหนึ่งคือเรียกได้ว่าออกมามันก็แบบไม่ค่อยมีตัวเก่งมากสักเท่าไหร่นะ อ่าตัวนี้ก็ก็อาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายเราแอบลุ้นครับว่าเกมเผื่อจะใส่แบบอะไรเป็นพิเศษไปไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว จัดทีมนิดนึงนะครับอ่ะเปลี่ยนเป็นทีมนี้ โอเคนะครับ อ่ะมาลองดูครับ damage ไฟใส่ไม้ครับอ่ะแล้วตัวเอามาลดหลบลดต้านพิเศษครับก็จะใช้เป็นตัว อ่ามูนกีต้าครับกับตัว เจสสิก้าบัตเต็ตนะครับอ่าแล้วก็ damage ใส่เป็นตัวเดียวเลยนะครับ ดูลดได้ไหมเฮ้ยลดเยอะอยู่เออเออดูนี่นี่นี่อ่าได้อยู่นะเรียกได้ว่าเอามาทำ damage ประมาณนี้โอ้โหก็ได้อยู่เวลอาจจะยังไม่สูงนะครับเวลบอสอาจจะยังไม่สูงนะแต่บางคนคือไม่มี damage ไม่มีตัวอ่าลดหลบลดต้านนะครับซึ่งพวกมูนกีต้านะครับอ่าเจสสิก้าบัตเต็ตนะ skill ติดหัวปุ๊บก็ ซัดบนหลอดได้อยู่เหมือนกันนะอันนี้อันนี้คือ Ranger มันผมวางไว้แค่นี้นะ อ่าแต่ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่าสำหรับบอสเวล สี่สิบเจ็ด อ่าผมว่าได้อยู่นะเนี่ยดูทรงแล้วไม่ธรรมดาเลยเอ้ยนี่เวลยี่สิบห้า มันเพิ่งต้นสัปดาห์นะอาจจะไม่ค่อยมีคนตีเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger นะครับ อ่ะมาทดสอบนะครับ อ่าทดสอบกับสายพลังดูนะครับว่าแบบเฮ้ยการ ปล่อยตัวออกมานะครับแล้ว กระเด็นนะครับ อ่ามันจะมีผลดีแค่ไหนนะครับนี่กระเด็นนี่เห็นไหมกระเด็น นี่ถ้าติดทีก็ติดทั้งฝูงนะอันนี้เป็นความสามารถที่สุ่มติดนะครับ อ่าแต่ว่า Ranger ไม่ได้แข็งเลย Ranger ดูทรงไม่ได้แข็งอะไรมากมายครับ นี่ปล่อยตัวมากระเด็นแบบนี้ผมว่ามันมีมันมันมีผลนะเพราะว่าบางตัวกำลังจะออก skill อะไรประมาณนี้ อ่าพอเจาะ skill ปุ๊บเนี่ยโดนกระเด็นปุ๊บเนี่ยมันตัดจังหวะได้เลยนะ โอ้ถ้าเกิดความสามารถเราสักเก้าสิบเปอร์ถ้าร้อยเปอร์ถ้าร้อยเปอร์จะโกงไปร้อยเปอร์จะโกงไปหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองตีกับ ไม้ดูอ่ะเดี๋ยวผมจะคัดไม้เอาแบบเอาไม้ตัว เก่าๆแต่ว่ามาเยอะๆสักนิดนึงอ่ะดูว่า จะได้ไหมนะ อ่ะเดี๋ยวลองเป็นไม้แบบว่าตัวเก่าๆหน่อยแล้วกันนะจัดมาสามตัวอ่ะมาทดสอบครับดูว่าแบบเฮ้ยมันจะหวังผลได้มากน้อยแค่ไหนนะแต่พอทะลุปุ๊บมันก็สบายใจนะสำหรับคนที่อ่ามีเกียร์โดนแน่นอนนะครับคือมายุคนี้เนี่ยต้องโดนแน่นอนแล้วล่ะนะ อ่ะมาครับผมจัดไม้เก่าๆซะหน่อยสามตัวนะครับเดี๋ยวดูว่าเราจะจัดการเขาได้ไหม นี่อ่ะตีหายเกลี้ยงได้อยู่นะอันนี้ก็เป็นไม้ไม้เก่าๆนะคือบางตัวนะครับ skill มันอ่านแล้วแบบดูดีนู่นนี่นั่นครับแต่พอใช้จริงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีแล้วคือตัวเก่าผมจะไม่ค่อยเน้นอะไรมากมายแล้วนะคือยกเว้นว่าแบบมี skill พิเศษจริงๆเงี้ยมันก็อาจจะหยิบจับมา ใช้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองแบบตัวตึงหน่อยแล้วกัน นะครับ คือเสียดายตรงที่ว่า น่าจะมีต่อต้านหยุดห้าสักนิดหนึ่งนะ เอาเอาเอาพอโดนรัวๆพอโดนรัวๆปุ๊บก็ไปอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เออตามธรรมชาตินะของ Ranger ตัวปกตินะครับอย่างที่บอกนะครับว่า ส่วนใหญ่มันจะแบบไม่ค่อยได้คาดหวังแบบถึงขั้นโหดๆอะไรขนาดนั้นนะ อ่านี่คือ ต้องสร้างกลุ่มให้ได้ก่อน อ่าแต่ความเปราะคือเห็นเลยนะครับว่าเปราะจริงๆนะเอ้ยเราเอาแบบว่ายิงเขาหายยกฝูงให้ดูหน่อยได้ไหมเออมันก็หายอยู่นะเนี่ยหายอยู่เนี่ยเพราะว่าผมจัดมาสามตัวแล้วนะ อ่ะประมาณนี้ก็พอได้อยู่ก็เรียกได้ว่า Ranger มีระดับแน่ๆครับมีระดับก็คือเหมือนแบบมีขีดจำกัดเรื่องของความเก่งอ่าต้องใช้คำนี้ครับเพราะว่า Ranger เนี่ยคือบางตัวเหมือนดูเก่งมากๆนะแต่พอแบบไปใช้จริงอยู่ในระดับที่สูงขึ้นนะครับมันก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ามันอาจจะไม่ไหวแล้ว อ่าหรือว่าแบบต้องเป็นนำนำไปใช้ร่วมเอาแพ้อย่างนี้คือจบเลยเนี่ยโดนอ่ะเนี่ยจบเลย เกียร์ก็ไม่ได้ เกียร์ไม่ได้แย่นะเกียร์ไม่ได้แย่นะครับ แต่โดนลูเดียสตัดไปแบบนี้นะครับ จบเลยครับไม่ไม่ทดสอบต่อละเออตัวรองมันก็คือตัวรองจริงๆนะ อ่ะเดี๋ยวลองไม่เอาตัวหยุดห้ามาแล้วกันอ่ะเดี๋ยวลองเอาเป็นตัวที่ อาจจะยังใช้ดีอยู่นะคือเป็นตัวที่แบบว่ายังค่อนข้างจะพอใช้ได้ ในปัจจุบันครับบนท็อปตำนานก็มีการนำมาใช้กันอยู่เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัด นิดหนึ่งนะครับ อ่ามาโอเคครับเดี๋ยวทดสอบกับ ม็อบอ่ะเพราะว่าม็อบนี่เป็นตัวละครที่หลายคนถามเข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับว่ายังใช้ได้อยู่ไหมก็บนตำนานก็มีการนำมาใช้กันอยู่บ้างนะอย่างน้อยบางทีเขาอาจจะใช้ในเกมนั่นเองบ้างครับเกมน่ารับอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่า combo มันตึงมากครับ อ่ะมาดูครับพอไม่มีหยุดห้าแล้วก็ Ranger ถือว่าก็เริ่มจากมีอายุงานประมาณนึงแล้ว อ่ะดูซิซัดเขาได้บ้างไหมอ่ะโอเค เฮ้ยแต่ก็พลาดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่าเจสสิก้าบางบางเลยนะครับคือเกียร์ผมไม่ได้ถึงขั้นแย่อะไรมากมายนะครับ อ่าผมไม่ได้ใส่ออก skill หรือไงวะเนี่ย <laughs> แล้วก็ใส่ออก skill นะอ่ะโอเคชนะได้ตามสภาพแต่ว่ามันก็รีดอะใช้คำว่ารีดมันไม่ใช่แบบว่าโหแบบออกแรงนิดนึงแล้วแบบชนะนะครับมันต้องแบบรีดความเก่งกาจออกมานะอ่าภาพรวมเกียร์ก็ไม่ได้แย่อาจจะต้าน skill น้อยไปหน่อยอ่าตามสภาพเกียร์นะเพราะว่าช่องแรกขาดนะครับ อ่าเพราะว่าเกียร์มีอยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะลองเล่นเป็นทีมดูดีกว่า โอ้โหก็นะตามสภาพนะ Ranger มันเป็นตัวรองนะครับที่จริงๆดูเหมือนจะทำออกมาใช้ได้แล้วล่ะแต่ว่าระดับมันก็ยังไม่ได้สูงมากนักนะครับแล้วก็อ่าไม่ได้มีแบบ อย่างสมมติเป็นเจสสิก้าบัตเต็ตเงี้ยอ่ามันมีลดหลบลดต้านแล้วแบบว่าเฮ้ยเป็นตัวติด bug เลยครับตัวติด bug ในที่นี้คือ คือตัวอื่นๆที่มันมี skill นะมันทำไม่ได้ดีขนาดนี้มันไปใช้ได้แค่แบบเฉพาะส่วนแต่ว่าตัวเจสสิก้าบัตเต็ตคือมันใช้ได้ดีหมดเลยนะครับ อ่า ไอ ดี นี้ม็อบผมก็ใช้นะอ่ะส่วนเดี๋ยวลุงเครีวิวนะเพราะว่า ไอ ดี นี้ผมขึ้นเก้าดาวนะครับแล้วก็ได้ฟื้นพลังครับเรียกได้ว่า อ่าค่อนข้างจะใช้ดีขึ้นมานิดนึงแต่ก็เหมือนเดิมนะอ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยไปดูรีวิวนะครับคือมันมีตัวคือด้วยความที่ว่าเดี๋ยวธันวานะครับแล้วก็มกราเนี่ยมันจะมีแสงมืดมาเยอะนะครับมันจะมีตัวที่เราคาดหวังแล้วก็แบบปั้นและใช้ประโยชน์ได้ดีกว่าอ่าว่ากันตรงๆนะไอ้ตัวนี้จะเป็นแบบตัวต้นแบบมานะครับจริงๆตัวต้นแบบน่าจะทำมาดีดีก่อนนะให้มันรู้สึกว่าโอ้โหแม่งขนาดตัวมันไม่ได้โหดขนาดนั้นแต่ความสามารถต้นแบบมาอย่างนี้โหดเหลือเกินแล้วตัวอื่นๆจะเป็นยังไงอ่ะต่อมาอย่างนี้คือเริ่มต้นมาก็ ดูแย่แล้วอะ เออเป็นความสามารถที่แบบนายทำให้ฉันดูแย่เหลือเกินไอความสามารถนี้ มันเลยแบบว่าเป็นข้อสงสัยนะคือบางทีเกมทำความสามารถมาคือทิศทางอ่ะเขาก็บอกเขาก็บอกมาตั้งนานและสองปีกว่าแล้วมั้งนะครับว่าแบบทิศทางนะครับความสามารถนะครับอ่าพวกกลุ่มทิศทางหลักตัวหนืดและหนืดนะไอ้พวกนี้มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาครับ combo ก็อ่าจะอยู่ในแสงมืดซะเป็นส่วนใหญ่ละปัจจุบันเมื่อก่อนคืออ่าไปอยู่ในตัวปกติแล้วก็เก่งๆก็มีเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละ มาอยู่ในแสงมืดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ buff ขึ้น buff ลงนะครับตาม ทิศทางเกมนะครับตามช่วงของ meta เกมนะครับส่วนความสามารถที่รองลงมานิดนึงนะครับจริงๆบางช่วงก็ไม่นิดนะเพราะว่ามัน buff ก็โหดมากก็คืออ่าเพิ่มได้ หนึ่งพัน แต่ว่าเพิ่มได้ หนึ่งพัน เนี่ยมันติดตรงที่ว่า Ranger ตัวเก่งมันยังไม่ค่อยมีผมคิดว่าเดือนหน้ามีโอกาสนะ collabo นะที่จะเป็นเพิ่มได้ หนึ่งพัน นะครับ อ่าแล้วก็หยุดห้าวินาทีนะครับซึ่งตัวหยุดห้าวินาทีด้วยความที่ว่า Ranger มันมันใช้ดีเต็มไปหมดเลยอะ อ่านะครับอ่าซึ่งอย่างต่อต้านหยุดห้าเกมก็ทำออกมาแล้วพวกความสามารถลองนะครับแล้วก็เพิ่มแร่ หนึ่งพัน เนี่ยเกมก็ทำออกมาแล้วนะแต่ว่าไอตัวเพิ่มแร่ หนึ่งพัน มันยังไม่ออกมาเลยผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมันคงต้องออกตัวเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ออกมาก่อน นะครับแล้วก็ความสามารถที่ต่อต้านเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ก็น่าจะตามมานะครับซึ่งเผลอๆอาจจะอยู่ในรอบเดียวกันเลยไหมเออนี้ไม่รู้เหมือนกันนะอ่าธันวาค่อยว่ากันนะ อ่านี้เป็นการคาดเดาทิศทางเกมนะครับเพราะว่าข้อมูลเกมมันหลุดออกมาแล้วนะครับว่า บ้านระห่ำอ่าทำคลิปบอกไปเมื่อสักสองเดือนแล้วนะครับว่าเดี๋ยวเตรียมมาใช้แน่นอนสุดท้ายนำมาใช้ก่อนตามที่ผมคาดการเลยเพราะว่าไอทางเพิ่มแร่ หนึ่งพัน เนี่ยมันดันยังไม่ออกมาผมคิดว่าทางเพิ่มแร่ หนึ่งพัน เนี่ยมันต้องมีตัวดีๆออกมาก่อนซึ่งปัจจุบันมันก็ดีนะแต่ตัวมันเริ่มเก่าๆเยอะแล้วนะครับแค่นั้นเองมันก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าทำออกมาก็อ่ะเราจะไปต่อต้านใครอ่ะมันไม่เหมือนต่อต้านหยุดห้านะที่แบบอ่าณปัจจุบันก็ยังใช้กันเต็มทีม อ่าเรียกได้ว่าบน top ตะมันก็เกินครึ่งนะเป็นหยุดห้านะ ยังเป็น combo ที่อ่า nerf แล้วแต่พอใช้หลายตัวนะครับแล้วก็ความสามารถมันติด เก้าสิบเปอร์นะก็เลยยังกลายเป็นความสามารถที่ก็ยังดีอยู่แค่มันลดระดับจากเมื่อก่อนที่แบบอ่าบางทีใช้หยุดห้า สองตัวนะแล้วแบบไปหยุดฝั่งเขาสิบตัวเออนะครับมันก็ nerf ลงมาหน่อยแค่นั้นเองนะความสามารถอะไรที่มัน nerf ลงมานะครับก็แค่เพิ่มจำนวนตัวนะครับแล้วก็อ่าใช้ตัวใหม่ๆโหดๆสักนิดหนึ่งอ่าแค่นั้นเองนะครับ อ่าบินหนีก่อนนะผมต้องต้องหนีไหมนะอ่ะเดี๋ยวลองดูลองดูเรามีม็อบอยู่นะครับ เนี่ยอ่ะดูนะจับสังเกตดูนะครับปล่อยออกมานะครับแล้วก็กระเด็นนะแต่ว่ายังต้องต้องไอ้นี่นะต้องให้เกมเริ่มไป ตามที่มันเขียนนะน่าจะห้าวินะครับ อ่าแบบนี้นะครับทำลายจังหวะได้ ปล่อยมาจึ๊บนี่อ่าไมกี้น้ำกระเด็นทันทีเห็นเลยนะครับ อ่าแล้วเรามีบอสนะครับนี่ไอดีนี้บอสผมปั้นเก้าดาว max เลยนะครับอย่างที่บอกนะว่าลืมปั้นนะคือไอดีเยอะจัดนะครับ นี่เกียร์ผมยังไม่ได้จัดเลยนะเล่นแบบตามสภาพเลยนะครับ อ่ะบินทำไมบินก็เพิ่งโผล่มาวะเออ บินไม่ได้โผล่มาสักทีนะครับ อ่าเดี๋ยวจะต้อง ให้ความสามารถมันติดกับบินคือถ้าเกมจะจัดการบินนะ ผมว่านะให้พวกความสามารถเนี่ย ที่มันแบบ พีชีพนะครับหรือรอบสังหารเนี่ยแล้วก็ใส่อัลกอริทึมให้แบบเน้นไปที่บินเยอะซะหน่อยแค่นี้ผมว่ามันก็ช่วยจัดการได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้บินมันดุเหลือเกินนะครับ แล้วอย่างที่บอกครับว่าเกมก็จะปรับอะไรมากไม่ได้ด้วยเพราะว่าเขายังต้องขายทั้งตัวบินแล้วก็ตัวกันบินซึ่งซึ่งบอกไปแล้วว่า ใช้กันบินมันก็คือจบนะถ้าภาคพื้นเรายื้อกันไหวนะแล้วแบบตัวกันบินเราไม่ตายนะกันบินเอาอยู่นะครับ อ่านะขึ้นอยู่กับเกมเล่นเกมตั้งรับแหละขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยเพราะบางทีเกมตั้งรับเนี่ยอ่ามันอาจจะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมคัดหน่อยเราต้องเอาแบบพลังเยอะๆหน่อย อ่าพลังหนึ่งตัว สองตัว สองตัวเองอ่ะอาจจะได้ไหม อ่ะมาลองดูดีกว่า เพราะว่าเรามีบอสนะครับ บอสมืดนะ จริงๆมันคือ โจรใช่ไหมเพราะเหมือนชื่อมันมันเป็นพวกนอกกฎหมายก็ต้องเป็นโจรนะดิเออแต่มันเป็นตีนนายอำเภอนะ อ่าดูครับนี่จังหวะกระเด็นครับอันนี้โดน skill โดน skill นะโดน skill นะครับ อ่าผ่านไปก่อน อ่าเดี๋ยวให้มันวิ่งมากดปึ้งนะไม่ติดไม่ติดนะตุ่มติดห้าสิบเปอร์นะ โอ้โหโดนกวาดเกลี้ยงเลย อ่ะส่วนลุงเคนเดี๋ยวผมน่าจะรีวิวพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าได้ฟื้นพลังนะครับ คือไม่ขึ้นตัวแดงเลยนะครับไม่ขึ้นตัวใหญ่เลยครับเพราะว่าไม่ตายนะ อ่ะโอเคเรียบร้อยครับอ่าถ้านะ มีกบชุดเดียวพอดีนะครับ Ranger ตัวปกตินะครับก็ธาตุปกตินะก็ใช้กบ ultra นะครับยี่สิบตัวนะครับถ้าแบบเฮ้ยทีมขาด damage จริงๆเนี่ยการขาด damage ธาตุใดธาตุหนึ่งนะครับเราใช้ธาตุเสมอหรือใช้ธาตุกลางก็ได้อาจจะไม่จำเป็นจะต้องว่าต้องมีชนะธาตุเสมอไปถ้าเกิดเป็นไปได้นะสมมติมีความเป็นไปได้ว่าเฮ้ยเรามี damage ครบเลยห้าธาตุแล้วเป็นยังเป็นตัวที่ดีอยู่นะมันก็คือดีอ่ามันก็คือดีนะครับแต่ว่าถ้าขาดจริงๆอาจจะไม่ได้แบบ ถึงขั้นแบบแย่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเราต้องมีตัว damage ที่ธาตุกลางที่ดีๆสักนิดนึงเพราะว่าอาจจะใช้เวลายิงมากขึ้นนะครับสมมติว่าเราขาด damage ไฟใช่ไหมเราก็ควรจะต้องมีไม้ที่ไปยิงไม้ด้วยกันหรือมีแสงมีมืดอะไรประมาณนี้ที่ไปช่วยจัดการอ่านี่คือเรียกได้ว่ามันก็พอจะ support ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรามีชนะธาตุมันจะเป็นข้อดีตรงที่ว่าอ่า damage มันจะสามเท่านะครับมันก็จะยิงศัตรูนะครับตายได้ไวมากขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่ากบมีไม่ได้เยอะมากมายอาจจะไปรอ collabo ก็ได้ครับหรือว่ากบเยอะนะครับอาจจะลองหยิบจับมาปั้นนะหรือว่าจะไปเล่นด่านวงด่านวิ่งหรือมาช่วย buff วิ่งนะครับผมว่า เป็นตัวที่ใช้งานได้เลยไม่ได้แย่เลยเพียงแต่ว่าความโหดอาจจะไม่ถึงขั้นโหดจัดไม่ได้เป็นตัวอวยเลยไม่เสร็จจริงๆก็เหมือนอวยมานิดนึงอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าทะลุก็ทำมาครับ cooldown skill เจ็ดวิก็ค่อนข้างต่ำครับอ่านะความสามารถก็ถือว่าเฮ้ยก็ใช้ได้นะอ่านะแต่ว่า damage อาจจะยังไม่ถึงขั้นแรงอะไรมากมายครับความบอบบางก็ยังถือว่าต้องต้องใส่ให้มันเยอะได้มากกว่านี้ของผมคืออันนี้คือเวลาผมทำทดสอบแล้วแบบเฮ้ยหลบต้านไม่ถึงเนี่ยคุณก็บวกลบกันเอาเองก็ได้ว่าแบบเฮ้ยขนาดเขาใส่เกียร์แบบนี้โห Ranger โคตรถึกเลยว่ะแสดงว่าถ้าใส่สูงกว่านี้คือมันจะถึกมากแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเฮ้ยใส่ประมาณนี้มันอาจจะยังไม่ถึกเท่าไหร่ก็ใส่เกียร์เพิ่มเข้าไปเพราะบางคนอาจจะมีเกียร์ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ อันฉะนั้นวันนี้ก็เจสสิก้านะก็เรียกได้ว่ามีประโยชน์หยิบจับนำไปใช้ได้เอาไปเล่นด่านบงด่านบอสเอาไปตี raid อ่า พี วี พี ก็อาจจะใช้เป็นตัวเสริมก็ได้นะแล้วก็ไปใช้ Ranger ตัวอื่นเป็นตัวหลักๆนะเพราะเรียกได้ว่าเฮ้ยก็เป็นตัวที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะใครอยากได้นะ Ranger นะครับหรือจะวิ่งนะเปิดให้ได้ตัว buff คะแนนวิ่งหรือว่าแพ็คโอ้แพ็คนี้คือน่าจัดมากๆนะมีทุนอยู่ครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมมาไม่ต้องรอครับ ไอ ดี ผูกอะไรเติมได้หมดเลยนะครับทั้ง LINE Facebook Google มันครับเติมถูกมี iOS ตามร้านลุงเอาไว้เพื่อรอโควต้า Android นะแต่ iOS ยังถูกที่สุดครับแล้วก็บริการพิเศษจากร้านลุงอ่ะเติม ruby แพ็ค ruby คูณสองแพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากลุงเปิดกาชาฝากลุงเก็บ ruby เอาไว้ให้ที่ iOS นะบริการจัดได้เลยครับปักลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไว้ไม่ต้องรอทักแชทและเงียบ add ไลน์ไปถึงช่องทางครับที่ไอไซลุงเก้าแปดแปดนะครับขอให้โชคดีนะให้ได้ Ranger เกียร์แพ็คตามที่ต้องการครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปกันครับสวัสดีครับ